เดี๋ยวขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อนนิดนึง
ลด
ขึ้นมาสัมภาษณ์ก่อน สวัสดีครับ เป็นอะไรมาครับผม เออ
ขัดขา
อ้าวขาขัด
ตรงตะตุ่ม
ปวดตาตุ่มนี่เนาะ
พอนั่งยอง
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ขานี่มันเป็น
ไม่รู้เนี่ยทีแรกเจ็บตรงนี้แล้วนี่ลงมาตะตุ่มนี่เลย
อ๋อนี่มันอ๋อนี่มันเป็นโอ้อันนี้
เนี่ยมาขึ้นมาเรื่อยเนี่ย
เป็นตุ่มเลยนะเนาะตุ่มใหญ่เลยเนี่ยเนาะโอ้ อันนี้กดหายนี่โอ้
อันนี้ตะตุ่มนี่แล้วเราพอมันปวดทีไรนั่นจะขึ้นแบบนี้ทุกที
ครับครับมันเป็นเนื้อที่ไขมัน
แล้วมันวิ่งทั่วทิศทั่วแดนนั่นน่ะ
ใช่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 
แล้วเดี๋ยวบางครั้งจะมาวิ่งมานี่
ใช่อันนี้เป็นมันเป็นพวกไขมัน
นั่นแหละ
แก้หายพวกนี้
นั่นแหละ
พวกเป็นตะตุ่มพวกเนี้ยแก้หาย
แล้ว พอถ้าไม่เป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวถ้านั่งยองมากๆนะยืดขาแทบไม่ออก
ครับ อ่าอ่าอ่า
เนี่ยสองอย่าง
อืม มีขามีชาขาไหมมีปวดขา
แล้ว เดี๋ยวถ้า ตอนนี้ปวดข้างนี้เนี่ยทีแรกเคล็ดนี่เมื่อตอนบ่ายนี่ลงมานี่แล้วนี่
ปวดข้างนี้ อืมอืม
ทีนี้เดี๋ยวจะเดินไม่ได้ถ้าลงเนี่ยถึงต้องรีบมา
ใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวถ้าทำตรงเนี้ยไม่เป็นไรนะทีนี้ก็เริ่มมาดึงตรงนี้
ครับ ตัวนี้ปวดคอคอบาไหล่คอ
ตรงเนี้ย
เออ
แต่ก็ซาไปแล้ว
ปวดเอวไหมปวดเอวไหมเส้นดุงเส้นเด้าเป็นยังไงไหม
เอวไม่เป็นไร เส้นเด้าดี
<laughs> เส้นเด้าดีนะ
แต่เดี๋ยว
เออ
หมอลองดูสลักเพชรหน่อยแค่นั้น
อ่าสลักเพชร มันแน่นอนอยู่แล้วครับคนทำงานแบบ
แต่ถ้าผมจะรู้เลยนะถ้าลองสลักเพชรยึดปั๊บเนี่ย
เด้าเก่งๆอะ <laughs> ใช่ใช่ อ่า
ผมจะไม่ไหวเลยนะ
ใช่เพราะว่าแกใช้สลักเพชรเยอะเข้าใจไหม
แต่ถ้าลองยึดเมื่อไรผมจะรู้เลยตรงนี้กดไม่ลงแต่นี่ยังตูดตรงนี้ถ้านิ่มเนี่ยโอเค
อ่า ใช่ ใช่
แต่ทีนี้ตรงนี้จะมีหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร
อ่า ปวดหลังใช่ไหมปวดใช่ไหม
ม
ก้มปวดปวดใช่ไหม
ันเชิงไม่ปวดมันดึง
อ่าอันนั้นแหละมันปวดนั่นแหละมันก้มได้ไม่สุดอ่ะก้มได้ไม่สุดก้มได้ไม่เต็มที่
เพราะผมคอย เทสตัวเองอยู่เรื่อย
อ่า
ถ้าลองก้มไม่ได้เอาละตรงนี้มีปัญหาทีนี้มันลงมานี่
แต่ คอปวด
เราลง มาเข่ากันนี่
อ่าปวดคอเลยนะ
สอง รายการแค่นั้นแหละ
ปวด ปวดคอปวดเข่าเนาะ
นั่นแหละ
โอเค
แต่คอน้อย
พยายามพยายาม เด้าให้เป็นจังหวะให้อย่าเด้าพลิกแพลง
อ๋อพยายามใช้ท่ามาตรฐานไม่พลิกแพลง พอพลิกแพลงแล้วไม่ไหว
เออ
ตายเลย
อย่า
โอ้ย
อย่าไปใช้ท่ายากเยอะประมาณนั้น
ถ้ายากไม่เอาตอนนี้ถ้ายากไม่เอา
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ พอมันใช้กำลังมากแล้วเราโหมเยอะเกินเราไม่ไหว
อืม เออเออ
แล้วก็เสือกล่อทุกวันนี้
โอ้โห
มีไม่ล่อตอนเหม็นหมาเท่านั้นเอง
โอ้
ใครๆก็หาโม้จนมันพูดเองเลย
เออ
เราบอกอุ้ย
ภรรยานี่ไม่ไหวละ
มันบ่น แต่ทีนี้
บ่นไม่ไหวเลย
แต่ไม่เคยใช้ยานะไม่เคยใช้นะ
ครับเออเอาสดๆเลยแ
เอาธรรมดาแล้วใครถามว่า
บบของแท้เลยป่ะฮะ
เราบอกว่าห้ามใช้ยานะใช้ยามีผลข้างเคียง
เออ เออเออ
แล้วเดี๋ยวเส้นยึดหมดนี่ขนาดไม่ใช้ยาเป็นแบบนี้
ใช่ อืม
แต่ใช้ยาไม่ยิ่งแล้ว
วิ่งแล้วเลยนะ
ไม่ไหวแล้ว แต่ยาไปทีนะไม่กิน
ร่างกายเราก็แก่แล้วเนาะ
แต่60แล้วอ่ะ
หกสิบนี่ ได้กี่ครั้งกี่คืนเนี่ยกี่คืนละกี่ครั้งเนี่ย
คืนละที
คือเลย
คืนละทีเมื่อก่อนนี้เคยได้สองนะแต่ดอกไม่เอาเพราะว่าโหมเกิน
<laughs> เหรอ เออหักโหมเกินเนาะ
ไม่ไหวเลย
ร่างกายเราไม่ไหวนะ
ไอ้ไหวมันไหวแต่ไอ้แม่บ้านจะไม่ไหว
เออ โอ้ไม่
มันบ่น
ไม่ว่า
<laughs> มัน
ไม่ไหวแล้วเอากูเยอะเอากูเยอะเกินเด้อ
เอาเยอะเกิน
โอเคครับโอเคขอบคุณมากครับผมครับ
เส้นขาเราล็อกเราเลยล็อก
เป็นยังไงบ้างนวดเสร็จแล้ว
มันเบา
เบา คอเคล็ดคออะไรมั้ง หันดูดิ
ไม่
ที่บอกที่ว่าเคล็ดมา
ที่ว่าเคล็ดข้างนี้
อ่ะ
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
ก็มีมาเจ็บตรงนี้หน่อยๆแค่นั้นเอง
อืม
เราเส้นมันดึง เส้นมันดึงทีเดียว จริงๆเป็นห่วงข้างขวานะ
อืม
ไปมาข้างซ้ายกับหนักกว่า
ตอนนี้ลองลุกขึ้นยืนดูที่ทีนี้
มันมาเจ็บตะตุ่มที่เดียวคือ
อ๋อตะตุ่มนาริด
ที่เดียว
เบาสลัดแข้งสลัดขา ก่อน เออนะ เบาไหม เบาขาไหมเออ
ทีจะเดินย่อฮึกฮึกได้แต่นี้
อ่า
ย่อแบบแข็งๆ
อืมหลังแข็งไหมตอนนี้
หลังไม่แข็งแต่ว่า
ก้มก้มดูดิก้มได้เยอะไหมครับ
ได้ชน
โอ้ก้มได้อยู่
ถ้าเราไม่แตะตะตุ่มเอไม่แตะ นิ้วโป้งนะอาการน่าเป็นห่วง
อืม ใช่มันก้มไม่ได้อะ ตอนนี้เอวอะไรมีเคล็ดขัดยอกอะไรตรงไหนไหม
เอวไม่ขัด
ไม่ขัด
แต่มันจะ
ที่ปวดที่ปวดขา
นวงนวงแค่นั้นเอง
นอง ได้ใช่ไหม
ได้
ปันเดาได้ดีเนาะ
มันเต้าดีโอเค มันต้องค่อยๆคลายไง
<laughs> เออ
ทีเดียวไม่ไหวตาย
เออแล้วขาเป็นยังไงขาที่ปวดปวด
เอง
ที่เดินมาว่าขาปวด
ขาที่ ขาปวดมันก็ค่อนชั่วแต่มันยังติดที่ตะตุ่มน้อยอันเดียว
อ๋อตะตุ่มน้อยแกนั่นแหละเนี่ย
ตุ่มน้อยที่เดียวเนี่ย
มันเป็นโอ้โห
ทุกทีจะติดแค่ตรงนี้นะ
ผมบอกผมจะกดให้แกไม่ยอมอ่ะ
โอ้ไม่ไหวเนี่ย
โอ้จะกดให้ใช่ผมจะกดให้
แตะได้ที่ไหนเนี่ย เมื่อก่อนนี้เจ็บเนี่ยเมื่อก่อนเจ็บตรงนี้นะ
พอจะรีดลงอ่ะรีดลงมานี่เลยเนี่ยตัวนี้ก็รีดลงมานี่เลยนะแต่ต้องทนเก็บหน่อยแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ ต้องทน เนี่ยตอนนี้ตรงนี้เริ่มหายเจ็บ
ดีกว่าให้มันเจ็บนานๆอืม
นี่แล้วมาขึ้นอันใหม่ กลายเป็นสามตุ่ม
ใช่กดให้มันหายเลย
เนี่ยทีแรกอันนี้โปนมานี่เลยนะ
ผมทำได้ไม่ต้องกลัว
โปนมาเลยนะตอนนี้ยุบไปแล้วเนี่ย
พูดนะโอ้น่ากลัวเลย <laughs> กดลงเถอะกดไหมกดให้
ตอนนี้มาเนี่ย ไม่ไหวเลยต้องมาตั้ง
อ่า
ตอนนี้ต้องมาตั้ง
ไม่ใช่คนเก็บแป๊บเดียวไม่ถึง3 นาทีเลย
โอ้โห จะตาย
ไม่ถึงสองนาทีนาทีเดียวยังไม่ถึงเลย
แค่นี้ก็จะตายไงต้องมาปั๊มปั๊มปั๊ม
แป๊บเดียว
นี่แหละมันนิดนิดนิดนี่แหละต้องคอย
ให้มันหายเจ็บไม่อะไรหรอก อืม
ซ้ำไง มันเสียตังค์รอบสอง กับรอบสาม
<laughs> เออ
อย่าง
น่าสัก3 ครั้งจะ
นั้นไม่ไหวแล้ว
เส้นแกมันเข้าหมดแล้วนะ เข้าตัวหมดแล้ว ก้มได้ไหม มันก้มไหม เออนะก้มลงเออดึงปลายตีนขึ้น ดึงปลายตีนขึ้น แล้วก็ก้มลง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
เนี่ย
นั่นแหละ มันตรงนั้นมันจะตึงมากเลยล่ะ
คนที่ว่าเนี่ยแบบเนี้ยได้ใครๆก็ถามผมว่า
ใช่
ทำนี้ได้ไง ผมว่าถ้าผมทำได้ไม่เป็นไร แต่ก็ขัดหน่อยๆเพราะตั้งแต่นี้ขัดขัดปั๊บเนี่ยมันจะมาขัดแขน
ครับ
แต่ข้างนี้ขัดเยอะ
นั่นแหละเพราะเส้นนี้มันตึงไง เส้นหน้าขาเรามันตึง
ใช่
นะ
เพราะเราไม่สามารถ180ได้ไง
ครับ
แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคไง
ครับ